โอ้ยลาฝันดีฝันดีจะเงินจะทองถุงเงินถุงทอง
เก่งกันเนาะ เอาเงินมา
มื้อนี้เล่าเด้อมันห้าน้อยเด้อ
ฮะ
เบิ่งหาเลข
ฝันมือนี่ฝันแปลก
บ่
ใช่ละเขาอยู่ใช่ละ
ๆโอ้ยคนดับคนดีมาอยู่นี่นั่นนี่คนดำคนรวย
บ่
มีทองหลายทองทอง้ไหลมา
โอ
เป็นเป็นคนดำคนรวย เศรษฐีมันมีสีสุข เออ ฝันก็ฝันดีดี
เออฝันว่าจังไดแน่เนาะพอ พอข้ามเว้ย
แอบไป ฝันก็ฝันดีเป็นบอก
แม่
เป็นบอกมือนี่เด้อเด็กน้อย
เอาเป็นหยัง
สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่ง
มา
เลขน้อยมือนี่เลยบอกมือเลย
จังว่ากูเลี้ยวหา
ได้เงินได้ทองนำ
บักเบงเจ้าก็ได้
กระเป๋าเงินกับความอาจารย์เนี่ยให้มาอ่านอาจารย์เก็บผมมาใจเนี่ย
เอาตั้งไว้เฮียนเกลี่พุ่น ได้เท่าไรเนาะพอภาพเว้ย
เออ
บ้าโทมากกวงมากไก่กับแม่นละแม่
อ้อม
อ้อมดิ
จังว่า เลขที่เจ็ดเด้อมือเนี่ย
เออ
เออ
แดงยิ่งครึ่ง
เลขที่เอ็ด
เออ
เอ็ด เลขน้อย
เอกด้วย
บอกว่าเลขน้อย
ฝัน
นี่เลย
ฝันดีว่าฝันดีว่านี่ฝันฝันว่าได้ได้พ่อเงินพ่อทองอยู่ใต้บอนหลับบอนนอนบ่
ฝันดี คนเฒ่าคนแก่มาหา พ่อถุงเงินถุงทองของเก็บ